สวัสดีค่ะสาว Jamriang กระถินพลัดถินมาอีกแล้วค่ะ ว่าหันแจกของขวัญเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้บัดนี้สิสิห่อของขวัญให้ลูก สิจัดการห่อของขวัญให้ลูกจ้ะ เพราะว่า คริสต์มาสจ้ะสิห่อของขวัญคริสต์มาสให้ลูก ก็บ่อยู่โต๊ะเลยจ้ะข้อยขี้คร้านย่างไปข้างนอกเฮ็ดอยู่ในห้องเจ้าของ นั่งอยู่ไสก็เสร็จทิฐิอยู่หั่นล่ะจ้ะสาว Jamriang ง่ายๆสไตล์สาว Jamriang ค่ะ เป็นคนง่ายๆจ้ะง่ายๆแล้วเฮ็ดอิหยังแบบง่ายๆคือกันจ้ะ บ่เรื่องมาก แล้วก็บ่ซีเรียสกับชีวิต ข้อยคิดว่าข้อยเฮ็ดผิดโอ้บ่ผิด พอดีพอดีเลยจ้ะ สาว Jamriang สิเป็นคนบ่มีศีลนำแนวจั่งซี้เลยจ้ะแต่ว่าก็เฮ็ดได้อยู่ เดาเอา งามบ่งามอีกเรื่องหนึ่ง นี่แหละจ้ะ เฮ็ดง่ายสบายสบายสไตล์สาว Jamriang ค่ะ ห่อของขวัญให้ลูกชายจ้ะ ข้อยสิตลอดกล้องมาหาข้อยเด้อข้อยย้านมันอยู่ไกลโพดเอ้ยอย่างโง่ยนะ อย่างโง่ยนะเอ้า โอ้ยอย่ามันข่อยลืมเห็นบ่นั่นน่ะในละกระเป๋าเงินนี่แม่อยู่ไหนล่ะนี่ ใส่ให้ลูกผู้ละห้าสิบค่ะเพราะว่าข้อยซื้อของให้แล้ว ซื้อของให้นางแล้วอัน ผู้ละ สองร้อยกว่ายูโร อันนี้อัน อันนี้ก็เลย เฮ็ดให้อัน สาว Jamriang บ่ค่อย ศิลปินศิลปะปานใดเด้อค่ะเด้อ เป็นคนที่บ่สร้างปานใดค่ะ แนวจั่งซี้อย่าใส่มาให้ว่านำเด้อเฮ็ดบ่ห่อบ่เก่งดอกจ้ะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดซื่อๆย้านบ่มีคลิปลง กลัวไม่มีคลิปลง นี่ค่ะ วันนี้จังหน่อยก็สิย่างหารีโมทซั่นตัว มันสิปิดกล่องบัดนี้ เป็นบ้าหาค่ะ แล้วก็ไปใส่ละบาดนี้ โอ้ย สาว Jamriang บ่ค่อย อันสร้างเด้อค่ะ คริสต์มาสนั่นอันแกะ พอมื้ออื่นมื้อมื้อวันที่ยี่สิบสี่มื้อแกะของขวัญเขา มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามค่ะที่สาว Jamriang เฮ็ดอยู่นี่นั่นนะ ยี่สิบสามธันวาเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอัน ห่อของขวัญให้ลูก อันนี้สิให้บัก บักน้อย ให้ไส้หน่อยก่อนจ้า ไส้ใหญ่เพิ่นบ่มักช็อกโกแลตดอกแต่ว่าอีแม่ก็สิให้คือเก่าเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังให้นางเพราะว่าซื้อ ซื้อของชิ้นใหญ่ให้นางแล้วค่ะนี่ค่ะของชายน้อยเด้อจ้านี่ ชายน้อยจ้ะ ของไส้ใหญ่ใส่ละของไส้ใหญ่ดิ ของไส้ใหญ่สิเอาแบบนี้ให้นางจ้ะเพราะว่านางบ่กินช็อกโกแลตกินจังซี่ล่ะ นางไม่กินช็อกโกแลตนี่สิเปลี่ยนกระดาษเป็นกระดาษแบบนี้เด้อจ้ะอันนี้ของไส้ใหญ่ หรือว่าสิเอากระดาษของเก่าเจ้านางวะ ไม่สิเอากระดาษนี่วะ กระดาษนี่ดีกว่าจ้ะบ่เปลี่ยนกระดาษดี โอ้ยขาดจ้อย ว่ามันค่อยประหยัดเด้ ทิมก็หกเฮียน ก็ได้เอามาใส่ก่อนจ้ะ จ้า เหมือนบอลนั่นลืมใส่อัน ทำไมอีแม่ไม่มีตังค์หรอวะนี่ คริสต์มาสอยู่อั่นประเทศนี่เขาคึกคักไหมจ๊ะเขาเป็นไอ้หยังเป็นทรงคึกคักเป็นวุ่นๆวายๆจั่งใดบุ จั่งเจ้าของบ่มีเทศกาลนี่เขาก็บ่คึกคักคือเขาเดะเขาบ่วุ่นบ่วายเด้ เขาเฮ็ดไปตามเพิ่นซื่อๆเด้อ บ้านเมืองพาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดซื่อๆเด้อ สิข้อยคึกคักข้อยบ่คึกคักเด้อ เฮ็ดนำลูกซื่อๆ จริงๆแล้วสาว Jamriang ก็บ่มีหยัง บ่มีหยังพิเศษดอกจ้ะก็ดีแต่ว่าเจ้านายเพิ่นพิเศษ เพิ่นเอานั่นเอานี่ให้ก็เออก็คือบุญข้าวสากบ้านเราเนาะ นี่ โอ้ย มื้อวานเล่นโยคะจ้ะโอ้ยเจ็บคิงว่าซั่นวือจั่งใดจั่งคือเจ็บคิงแท้นี่ นอนก็บ่ได้แหมจ้ะปวดเปิ้นท้อง ปวดหน้าท้องแหมปวดห้าวท้องนี่แหมแล้วก็ปวดนำหมู่นี่แหมจ้ะโอ้ยสาว Jamriang แปะตายเมื่อคืนนี้ว่ามันสิได้ย่าง ออกกำลังกาย เล่นโยคะจ้ะ โดนๆเล่นเที่ยหนึ่งแม่มว่าเจ้าของบ่เจ็บเด้ขวมคืนมาจั่งใดจั่งปาดนอนก็บ่ได้แหมจ้ะ ปวดห้าวท้อง เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆดอกจ้ะอย่าสิเอาอย่างเด้อเพราะว่าสาว Jamriang ห่อบ่งามจ้ะ ห่อไม่สวยเลยค่ะ นี่จ้ะแล้วแล้วจ้ะสองอัน สองอันเสร็จแล้วอันนี้ของชายน้อยอันนี้ของชายใหญ่จ้ะ ของชายใหญ่บัดนี้อัน ใส่แล้วก็ได้อันนี้ก็เอาออกนี่ โอ้ยเดี๋ยวข่อยบ่ห่ออันนี้ดอกจ้าบ่ใส่อันนี้ดอกเนาะจ้าตอนเด็กน้อยมันบ่รู้จักดอกบ่จักสวยจักงามดอก ซ้ำนี่ละจ้าสองอันเสร็จแล้วค่ะ ของชายน้อยกับชายใหญ่เด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปใหม่สาว Jamriang กระถินพลัดถินเด้อจ้าเด้อห่อของขวัญให้ลูกๆคลิปนี้เป็นห่อของขวัญคริสต์มาสให้ลูกๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ รีโมทคอยตาหักบ่ <laughs> ไปแล้วค่ะ ชีส เอาคือบ่ไป